สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆชาววัว ที่รักทุกท่านครับ และสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับ FC ซุปเปอร์เคนยา แก่นทองฟาร์ม ที่รักทั้งหลายครับ ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้กำลังใจพวกเรานะครับ ตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่วันก่อนแล้วครับพี่น้องครับ มีพี่น้องที่ติดต่อน้ำเชื้อเข้ามาเป็นระยะระยะ ต้องขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะจังหวัดยโสธรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญนะครับ นครราชสีมานะครับ แล้วก็ จังหวัดนครพนมนะครับ ก็ยังมีพี่น้องที่สนใจซูเปอร์เคนยาของเราอยู่ ก็ต้องขอบคุณนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ พี่น้องครับ ซูเปอร์เคนยาโดยผมเองนะครับ จะนำน้ำเชื้อ ไปส่งให้เพื่อบริการกับท่านพี่น้อง นะครับที่อำเภอหนองบุญมากนะครับ นครราชสีมา อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ตลอดทั้งอำเภอกุดชุมนะครับ กุดชุมแล้วก็ อำเภอ จังหวัดอำนาจเจริญ นครพนม อำนาจเจริญจังหวัดอำนาจเจริญนะพี่น้องครับขออภัยสับสนครับสับสนครับเพราะพี่น้องติดต่อมาหลายที่หลายสายก็จำไม่ได้ว่าที่ไหนบ้างนะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ครับ ซูเปอร์เคนยาจะออกเดินทาง บริการน้ำเชื้อนะครับ เป็นชุดที่9นะครับพี่น้องครับ ครั้งที่9ครั้งที่9เป็นชุดที่1/2568นะครับ โดยหมอยานะครับ ให้บริการ ในการรีดน้ำเชื้อนะครับ นี่ลูกชายเราก็ยังไม่ออกคอกนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่สนใจแล้วก็ต้องการน้ำเชื้อไปไว้บริการครับ ขอบคุณมากครับ